การใช้ยาทั่วไป หรือว่าวิธีการทั่วไปที่เราเคยใช้มาเนี่ยถามว่า success story มีไหม ผมว่า success story มี แต่ว่าถ้าเราต้องการยาแรง เหตุผลที่ผมต้องการใช้ยาแรงเพราะว่าผมเคยรักษาแบบนี้มาแล้ว 6-7 ปี แล้วต้องตอบว่ามันไม่ค่อย progress มันไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเข้าใจกับทุกคนแหละว่าสิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแยะ
ครับ
อดรนทนไว้นิดนึงครับ ผมก็อดรนทนอยู่ประมาณครึ่งปี ถ้าเรากลับมาเป็นคนปกติได้
อืม
เราก็จะมีโอกาสที่จะหลุดได้ เราก็มีโอกาสที่จะไปกินเหมือนคนทั่วไป เราก็จะมีโอกาสไปเปิดปาร์ตี้หมูกระทะบุฟเฟ่ต์เราก็จะมีโอกาสไปกินชานมกินไอติมบ้าง
อืม อืม
เล็กน้อยครับ อันนี้ผมเชื่อว่าเราทำได้
อืม
แต่ก่อนที่จะไปทำตัวให้มันไม่ดีอีกหนึ่งครั้ง ช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่ใน status ที่เราแข็งแรง
อืม
อยู่ใน status ที่คนอื่นพึ่งเราได้ และเราเองเนี่ยจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ในของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีโปรเจกต์เรื่องของโรงเรียนเบาหวานมีโปรเจกต์ของเรื่องของคลินิกเบาหวานหายขาดได้เนี่ยขึ้นเต็มทุกที่ทุกโรงพยาบาล
อืม
เพราะนี่เป็นนโยบายที่เขาอยากทำอยู่แล้ว โรงเรียนเบาหวานทุกที่นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเน้นให้ทุกคนเนี่ยรู้จักวิธีการปรับเปลี่ยนวิถีหรือไลฟ์สไตล์ของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
ไลฟ์สไตล์ที่สำคัญที่ช่วยลดเรื่องของน้ำตาลหรือโรคเรื้อรังได้เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ 6 อย่าง
อืม
1. การกินปรับเปลี่ยนทุกอย่างเรื่องการกิน ไม่มีคำแนะนำว่าควรจะกินแบบไหนเอาที่ตัวเองสะดวกและเอาที่ตัวเองทำได้นานโดยที่เราไม่รู้สึกว่า
อืม
มันคือการบังคับ แต่เน้นสำคัญสุดคือหลีกเลี่ยง ultra processed food ให้ชัดเจน เพราะว่า ultra processed food เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือการทำเพื่อให้เราเนี่ยเพลิดเพลินกับการรับประทานอาหาร
ครับ อืม
ถ้าหลีกเลี่ยงได้โดยเฉพาะคนที่เป็นโรค ผมเชื่อว่า เป้าหมายมันจะไวขึ้น เป้าหมายมันจะใกล้ขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญข้อที่ 1 ข้อที่ 2 การออกกำลังกายครับ ยังไงก็ตามการออกกำลังกายเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็น ข้อ 3 การนอนเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะจริงๆแล้วการนอนน้อยก็จะทำให้ growth hormone ไม่หลั่ง
อื ม
growth hormone มีผลที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขาเองจะออกมาเมื่ออินซูลินไม่ออกมา
อืม
ข้อที่ 4 เป็นเรื่องที่สำคัญที่คนยุคนี้จะต้องพยายามหาทางปรับตัวให้เจอก็คือการลดความเครียด ใครชอบแมวก็ไป ใครชอบดนตรีก็ไป
อืม
ใครชอบ massage อโรมาอะไรก็ไป กีฬาก็ไป นั่งดูโน่นนี่นั่นก็ไป แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออย่าเครียด เพราะวิ่งใครก็ตามที่คุณเครียดฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลจะออกมาแล้วก็จะทำให้น้ำตาลขึ้นอีก
โอ้โฮ ตัวร้ายเลย ครับ
ข้อ 5 อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือ avoidance คือการที่คุณหลีกเลี่ยง สิ่งของมึนเมาเหล้าเบียร์บุหรี่
อืม ครับ
แล้วก็ข้อ 6 ข้อสุดท้ายเขาใช้คำว่า positive relationship คือการที่เรามีคนที่รอบข้างที่เป็นคนที่น่ารักแล้วอยากอยู่กับเราเนี่ย
อืม
ก็อยากจะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะทำให้เรื่องของวิถีชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้น
อืม ครับ